ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาผืนแผ่นดินผืนนี้ เป็นที่ตั้งศาสนาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า แม่เจ้านางธรณีตนจำบุญและจำบาป ตนได้ชื่อว่าจดจดจำจำน้ำยา โอกาสเมื่อพระเวสสันดรได้ปั้มเป็นสมภาร หวังว่าจะให้เป็นญาณวิถี หวังว่าจะให้เป็นบารมีที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้า แม่เจ้านางธรณีได้จดน้ำยา ได้จำน้ำยา แต่ละเตี้ยแต่ละที กาละบัดนี้ผู้ข้าขออาราธนา มาพอมาคอย มาแลมาแยง มาเป็นพยานมาเป็นสักขี ในการสละใจเตตานของแม่ทูลมูลรัตน์พร้อมด้วยลูกหลานต่างเต้า ตนตัวเจ้าได้สละ ในโภชนะอาหาร อันเป็นของกิน มาลาดวงดอกธูปเทียนอันเป็นของปูจา บุญญาบุญญาที่แม่เจ้าปาลูกปาเต้าสละ มีพารานุภาพมากกว้างด้วยประการฉันใด ได้ออกปากก็ดี บ่ได้ออกปากก็ดี ส่งจิตไปเถิง ทอดใจไปเติม ว่าจิตดวงนั้น วิญญาณดวงนี้ ที่ต้านเจ้าได้เกิดผูกพัน ได้เกิดสัมพันธ์ เขาได้ละเขาได้ลา เขาได้หนี จากโลกโลกีเดินต้าเตียวตาง ไปสู่ปรโลกไปไปหน้า จิตดวงนี้มีชื่อเสียงเรียงนามมาก่อนเก่า เมื่อเขาอยู่บ่อนเมืองคนกับลูกกับหลานกับสลีสีภรรยา ว่าพ่อแก้วมูลรัตน์ ครบรอบ2 ปีขวบ เขาบ่ได้หลง เขาบ่ได้ลืม เขาบ่ได้ละ เขาสละแล้ว ในวัตถุต่างๆนานา สละเป็นตามผู้ข้าก็ขออาราธนา จิตของพ่อเจ้า จิตของป้อเจ้า ป้อแก้วมูลรัตน์ ตลาดตาดเต๊า เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ขออาราธนา ป้อเจ้า ได้เดิน ได้เตียว ได้ย่าง ได้ก้าว มาต๋ามกระแสจิตของสาลีภรรยา ล่องลอยมาต๋ามกระแสใจ๋ของลูกหลาน เหลนหลน มาแบกมาหาม มาห่อมาหิ้ว เอาก๋องบุญ เอาก๋องกุศล ตี้สาลีศรีภรรยาพร้อมด้วยลูกเต้าเข้าบ้านได้สละ มาเอาไปเป๋นภาระ มาเอาไปเป๋นพลัง มาเอาไปเพิ่ม มาเอาไปเติม มาเอาไปเสริม มาเอาไปแต่ง เพื่อเป๋นสมภารกับจิตวิญญาณ ของป้อเจ้าว่าสันนี้ เพื่อเป๋นไปต๋ามบทบาทบาลีตี้พระพุทธเจ้าเตสน์เตสนาว่า มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพญาติกา สัพเพอญาติกา สัพเพญาติกา สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สัพเพรักขตา สัพเพเทวา สัพเพอาจาริโยปัชฌายา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพพะสัมปตินัง สมิชฌันตุโว สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสันตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุเจ้า
วันนี้